ตำนานคนดัง
ชีวิตล่าสุดของคุณบัวชมพูฟอร์ดค่ะ จากอดีตศิลปินชื่อดังผันตัวทำสวนปลูกผักหลังแต่งงานมีลูก หลายคนคงคิดถึงอดีตนักร้องเสียงหวานขวัญใจชาว 90 อย่างคุณบัวชมพูฟอร์ด หรือว่าบัวชมพูสหวัฒน์ที่ได้หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงสักพักใหญ่เลยทีเดียว และคงอดสงสัยไม่ได้ใช่ไหมคะว่าชีวิตปัจจุบันของเธอนั้นเป็นอย่างไรบ้าง บัวชมพูฟอร์ดหรือว่าบัวเกิดเมื่อวันที่ 17 มีนาคม ปี 2523 ค่ะ เป็นลูกสาวคนเดียวของบิดาชาวอังกฤษ และมารดาชาวไทย เป็นนักร้องและนักแสดงชาวไทยค่ะ เข้าสู่วงการบันเทิง จากการเป็นพิธีกรรายการ Teen Talk ในช่วงปี 2540 และได้แสดงละครโทรทัศน์ก่อนที่จะมาเป็นศิลปินในสังกัด Music Cream ในเครือแกรมมี่ค่ะ มีผลงานเพลงที่สร้างชื่อเสียงได้แก่เพลง อย่าทำให้ฉันรักเธอ ลม วงกลม แค่อยากจะบอก ฉันคนเก่า ดอกไม้ในใจ ให้โอกาสได้ไหม และเพลง Sunshine Day เป็นต้น คุณบัวชมพูนะคะได้เลือกมหาวิทยาลัยเดียวกันที่มารดาเคยเรียน ก็คือคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ เอกการละคร ระหว่างเรียนนะคะได้ร่วมทำกิจกรรมด้านการละครอย่างเช่น รับบทนางสีดาในการแสดงโขนธรรมศาสตร์ เล่นงิ้วภาษาไทยละครร้องเรื่องโอลิเวอร์ทวิตและนางอภัยมณีค่ะ คุณบัวชมพูฟอร์ดนะคะเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุ 17 ปี เมื่อทางโรงเรียนได้พาไปทัศนศึกษานะคะชมการผลิตรายการเกมฮอตเพลงฮิต ทีมงานได้สะดุดตาเข้าค่ะ และเรียกไปทดสอบเสียงเพื่อให้เป็นนักร้อง ระหว่างรอทำอัลบั้มนะคะได้ทำงานพิธีกรรายการ Teen Talk ในช่วง T-Health ตามด้วยรายการ Gang of Five ค่ะ และได้แสดงละครโทรทัศน์ คุณบัวชมพูฟอร์ดนะคะเป็นศิลปินคนแรกของค่าย Music Cream มีผลงานแรกคือเพลง แค่อยากจะบอกค่ะ เป็นผลงานเพลงประกอบละคร เรื่องกากเพชรที่คุณบัวชมพูฟอร์ดแสดงอยู่ จากนั้นนะคะจึงได้ออกอัลบั้มเดี่ยวตามมาถึง 4 ชุดด้วยกันค่ะ ก็คืออัลบั้มบัวชมพู อัลบั้ม Sunshine Day อัลบั้ม Beautiful Moment และอัลบั้ม Bright Side ค่ะ ชีวิตส่วนตัวของคุณบัวชมพูฟอร์ดนะคะได้สมรสกับคุณประสมพงษ์สหวัฒน์นักธุรกิจกรรมการบริหารบริษัทวนชัยกรุ๊ปจำกัดมหาชน ผู้ผลิตแผ่นไม้ทดแทนธรรมชาติรายใหญ่เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2551 ปัจจุบันนะคะมีบุตรชาย 3 คนค่ะ ชื่อน้องแมทและฝาแฝดชายค่ะ น้องมาร์คและน้องเหมาสำหรับชีวิตปัจจุบันของคุณบัวชมพูฟอร์ดค่ะ ชื่นชอบในการทำสวนเป็นชีวิตจิตใจ โดยมักจะโพสต์ภาพลงใน Instagram นะคะ อัปเดตให้แฟนๆได้ติดตามกัน เป็นภาพที่เธอกำลังทำสวนอยู่กับธรรมชาติ แถมยังเอาผลผลิตที่ได้มานะคะทำกับข้าวให้ลูกๆได้ทานอีกด้วย โดยสวนของคุณบัวชมพูฟอร์ดนั้น มีทั้งพืชผักสวนครัวสมุนไพรและผลไม้หลากหลายชนิดค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าเรียบง่ายสบายๆและดูอบอุ่นมากๆเลยนะคะ